ว่าดิฉันมีวิธีแนะนำให้หายเครียด
ยังไงครับ
<laughs> เดี๋ยวจะ
กินข้าวต้ม
ไม่
กินข้าวต้ม
เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปสวนไปเข้าสวนส้มโอที่อัมพวา
ให้ผมไปกินส้มโอ
ใช่แต่คุณต้องเลือกนะว่าคุณจะเสี่ยงใช้วิธีนี้หรือเปล่า
อ๋อ ฮะ
จะพาไปดูนะคะจะเรียกว่าบรรยากาศหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ที่สวนอัมพวาคุณผู้ชมคะเขาไปจับเรียกว่าเซียนพนันมั้งเขาก็แหบ
<chuckles> ครับ เออ
วงล้อมกันวงล้อมกันคือ
อ่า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 ล้อมเป็นวงกลมวงกลม
ใช่ตำรวจก็ไปซุ่มซุ่มปรากฏว่าไปจับเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมที่มาเล่นเนี่ยคือมันเครียด
อ่า บอกว่า ครับ เครียดอะไร
เครียดเพราะข่าวโควิด
โอ้โห
อ่าไปดูกันหน่อยค่ะว่าจะชุลมุนชุลเกแค่ไหนค่ะ
<chuckles> ครับ
นี่นะคะวินาทีที่เจ้าที่ตำรวจสภ.อัมพวาบุกไปจับเซียนพนันคุณผู้ชม
โอ้โห
แล้วนี่นะฉันจะบอกนะเซียนพนันนี่นะก็อุตส่าห์หนีเข้าไปนะไปเล่นไฮโลกันใกล้ถึงสวนส้มโอหยุดเนี่ยเนี่ยดูดู
อืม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  นี่นี่ ปลาปลาเมื่อกี้ไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องฉันมากินข้าวต้มฉันมากินข้าวต้มฉันไม่ได้มา
เราเขาต้มอะไรอ่ะไหนอ่ะ
ฉันไม่ได้เล่น เออ
โอ้หลักฐานเราตรงนี้ก็เอาดูกันไปนะคะนี่บางคนก่อนหนีเข้าไปกระโดดน้ำมีไหมไม่แน่ใจหนีแบบสี่คูณร้อยกันเลยบางคนหนีไม่ได้ก็เล่นละครกันไปว่าไม่เกี่ยวข้อง
โอ้โห ครับ <chuckles> มีใครลงโอ่งบ้างไหม
อันนั้นมันหนังไงละครดิฉันก็ไม่ทราบแต่ว่าเหล่าพนันนี้นะพอเจ้าหน้าที่ไปหนีค่ะแตกไปอย่างบางคนก็ทิ้งชามข้าวต้มอย่างที่คุณบอกบางคนก็หนีกระโดดท้องร่องกันไปแต่บอกเลยนะคะตำรวจจับได้เก้าคนทีนี้ทำไมตำรวจจับล่าจับได้เพราะมันมีสายมันมีชาวบ้านไปบอกบอกว่าชาวบ้านนี่นะคะเอ่อมีรถบอกว่ามีรถจักรยานยนต์ไปจอดแล้วก็วนไปวนมาจอดอยู่แถวสวนส้มโอ
<chuckles> อ๋อเหรอ <chuckles> ครับ อืม
แล้วก็มีพิรุธก็เลยปรากฏว่าไปร่วมกับอาสาสมัครตำรวจบ้านเนี่ยส่วนที่กำลังเข้าไปตรวจสอบก็เลยพบเซียนพนันกลุ่มนี้เยอะแยะมากมายแล้วเธอเอ้ยส่วนใหญ่เนี่ยอายุอานามเนี่ยนะไม่ใช่น้อยก็เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นนะคะดูสิเขาบอกกระใช้กำลังมั่วสุมเล่นพนันไฮโลอย่างหน้าดำคล้ำเครียด
ครับ อา <chuckles> ครับ
ดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะบางทีคุณลุงเนี่ยเดินสิคุณปูคุณป้าคุณอะไรเนี่ย
โอ้โฮ เมื่อกี้ตอนวิ่งวิ่งไปอย่างเร็วนะเวลาเดินกลับมานี่โอ้โฮ
อืม ไม่ไม่เปลี่ยขาขวิดขวาขวิด
เปลี้ย บอกเลยว่าเปลี้ยนี่ๆ หอบเหนื่อยเออบางคนลงท้องร่องบ้างอะไรบ้างอะขอล้างมือหน่อยนะอาได้ครับไม่ไม่รีบไม่รีบ
เออ เออเออเออ คือตรงเนี้ยมันก็จะรับหูรับตาไงแล้วไอ้ตรงที่เขาเล่นไฮโลเขาจะใช้สแลนอะปิดบังไม่ให้คนเห็นใช่ไม่ให้คนเห็นไงแต่อย่างที่บอกนะคะว่าก็โดนจับได้
เออ อ๋อเขียวๆอะเนาะอื ม ครับ แต่เขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้สาเหตุที่ตำรวจรู้เนี่ยเพราะว่าเวลาเข้าไปเนี่ยแล้วเห็นรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์จอดอยู่เต็มสวนคำถามคือไปอยู่กลางสวนแล้วในสวนเขามีอะไรทำไมมอเตอร์ไซค์มาเยอะขนาดนี้
ค่ะ จอดเยอะ ก็มีส้มโอ ก็มีส้มโอไง
มาเก็บส้มโอกันเหรอ
เออมาเก็บส้มโอเออก็เก็บส้มโอไปสูงต่ำไปก็ว่าไปนะคะเนี่ยฉันขำมากบางคนบอกโอ๊ยก็ไม่รู้ไม่ชี้บางคนบอกอ้างมารับหลาน
อ๋อ เออ เออ
มารับอะไรที่นี่นะคะบางคนก็
อันนี้โรงเรียนเหรอ
ไม่รู้บางคนบอกไม่ได้เล่น
ครับ
บางคนบอกมากินข้าวต้มมาตามเพื่อนเท่านั้นทีนี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะก็ไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันเออเป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้พนันไฮโลเนี่ยนะคะแล้วก็ถูกจับไปแล้วก็มีของกลางลูกเต๋าไฮโลหนึ่งชุดกระดาษเขียนบอกแต้มเ,
อืม
เงินสดหกร้อยสิบบาทอุ้ยเงินหมุนเวียนน้อยนะ
ครับ
สงสัยจะโกยไปหมดละก็ยอมรับสารภาพว่ามันว่างไม่มีอะไรจะทำก็เลยโทรศัพท์นัดแนะกันเธอเธอมาเล่นไฮโลกันไหมนะบางคนก็บอกอย่างนี้แบบคือมันเครียดไงติดตามข่าวโควิด
อืม อืม
สิบเก้า ทุกวันเลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาเล่นไฮโลดีกว่าสูงสูงต่ำต่ำมันแก้เครียดได้ดีว่าอย่างนั้นนะอ่ะก็โดนจับไปค่ะ
อืม ครับผม เออ นะ บอกเลยเรื่องนี้ต้องมีสาย บอกเลย คนที่เฝ้าอยู่ข้างหน้าน่ะ
ใช่
ต้องรู้
ใช่
นะ ไม่งั้นตำรวจเขาเข้ามาไม่ถึงหรอก ส่วนใหญ่เขาส่งกันเป็นรหัสตะโกนก็บอก
ใช่ บางคน ไม่ได้เล่นมามารับหลาน
เออ
เออ
หลานอยู่กลางสวนส้มโอ
มารับหลานเออมาเก็บส้มโอ
จะอ้างว่าเครียดโควิดกันขนาดนี้ก็คงจะไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ